สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะมาบอกอะไรเล็กๆที่มีคนถามมานะครับซึ่งไม่เยอะมากแล้วก็จะรีบไปเร็วๆเพราะอยากให้คลิปมันสั้นนะครับผมมันจะมีสิ่งนี้ที่เรียกว่า rune แล้วก็หน้าตาแบบนี้ที่เรียกว่า soul แล้วก็ที่เหมือนสร้อยเนี่ยเรียกว่า relic อันนี้คือของในการใช้ตีบวกอาวุธนะครับผมหรือว่าถ้าเป็นเกมนี้เนี่ยใช้คำว่า enchant นะครับซึ่งถ้าเป็น rpg ทั่วไปมันก็คือตีบวกนั่นแหละเหมือนอัปเกรดของนะครับผมซึ่ง rune เนี่ยมันจะใช้ตีบวกของช่องที่1นะครับก็คือจุดที่1ส่วน soul เนี่ยใช้ตีบวกในจุดที่2และ relic ใช้ตีบวกในจุดที่3ครับผมถ้าเราได้ rune tier 5มาเงี้ยเราก็ใช้ตีบวกของ tier 5ในช่องที่1เราได้ rune tier 6มาเราก็ใช้ตีบวกของ tier 6ในช่องที่1อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเราได้ soul tier 4มาก็ใช้ตีบวกของ tier 4ในช่องที่2ก็คือตาม tier เลยเอาง่ายๆว่าอาวุธเราเป็นอะไรเราอยากตีบวกอันไหนเราต้องมี rune มี soul มี relic เนี่ยตาม tier นั้นนะครับผมแล้วมันก็จะมีอีกอันนึงนะครับที่ถามมาก็คือสิ่งนี้ผมเรียกว่า artifact นะคือมันเอาไว้ผสมของพวกอาวุธเดี๋ยวผมเปิดให้ดูยกตัวอย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างจากของที่ไม่มี artifact ก่อนสมมุติผมกดมาที่ดาบจะเห็นว่าดาบโบซอนเนี่ยเราเลื่อนมาข้างล่างนี่คือของที่ใช้ผสมนะครับผมมันใช้แค่เหล็กกับหนังมันไม่มี artifact ถ้ามี artifact คือมันเนี่ยมันจะเป็นหน้าตางี้คือมันจะเป็นเหมือนเศษของชิ้นส่วนนั้นนะครับที่เอาไว้ประกอบคู่กับเหล็กแล้วก็หนังอีกทีหนึ่งเพื่อให้กลายเป็นไออาวุธชิ้นเนี่ยไอตรงเนี้ยผมเรียกว่า artifact นะครับผมซึ่งของที่มี artifact เนี่ยมันก็จะมีนั่นแหละ <laughs> ส่วนของที่ไม่มีก็คือมันก็ไม่มีนะครับผมซึ่งของที่มี artifact เนี่ยข้อดีคือราคาเนี่ยมันจะแพงมันเป็นข้อดีแล้ววะโอเคพูดไปขอโทษทีข้อดีคือ skill เนี่ยมันจะมีให้ครบตั้งแต่ tier ต่ำๆนะครับผมแล้วก็ item power เนี่ยต่อให้สเปคเท่ากันนะ item power จะเยอะกว่าของที่ไม่มี artifact นะครับผมอย่าง Kingmaker นี้เป็น artifact ระดับสูงนะครับ artifact เอาราคาค่อนข้างแพงเนี่ยฮะจะเห็นว่าแค่ tier 4เนี่ยมี skill มาให้ครบเลยนะครับผมแต่ถ้าเรากลับไปดูโบซอสที่ tier 4เนี่ย skill ไม่มีนะครับอันนี้คือความแตกต่างเนาะ โอเคมาเริ่มกัน ทีนี้เนี่ยถามว่าไอ้ที่ใช้ตีบวกเนี่ยมันตีบวกยังไงนะครับผมวิธีการตีบวกคือเราเปิดแผนที่นะครับผมจากนั้นเราหาร้านที่มันเป็นรูปอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยเขียนว่า artifact นะครับผมแล้วก็เดินมาหามันมันจะเป็นลักษณะแบบเหมือนมีค้อนตอกอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งเวลาเรากดเข้าไปเนี่ยให้เรากดไปที่หมวดที่3นะครับผมแล้วเราเอาไปใส่ ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาว่าใช้เท่าไหร่นะครับผมจากที่แล้วเรามีเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เนาะเนี่ยมันก็จะขึ้นจุดที่1อาจจะใช้เป็นแบบนี้นะครับซึ่งถามว่าอ่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงวะว่าของอันไหนใช้เท่าไหร่อันนี้ผมต้องจำเอานะครับผมเดี๋ยวผมจะแยกให้ดูนะครับนี่ปกติถ้าเรามีมือรองเราจะใส่ชุดประมาณนี้ถูกปะ นี่เราจะใส่ชุดประมาณนี้ซึ่ง ถ้าหากว่านะครับผมถ้าหากว่าเราไม่มีมือรองเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมมันก็จะถือ 2 มือไปเลย แต่อันนี้ผมเอาแบบมีมือรองก่อน ผ้าคลุมนะครับ ผมจะเรียงไว้ตรงนี้เลย ผ้าคลุมเนี่ยครับนี่ก็คืออันนี้ผ้าคลุมใช้ 48 หัว 48 รองเท้า 48 เสื้อ 96 แล้วก็อาวุธถ้าเป็นอาวุธที่ถือแบบมือเดียวอย่างเงี้ยแล้วมีมือรองเนี่ยมันจะใช้ 144 แล้วมือรองจะใช้ 48 นี่ เห็นไหมมันจะเรียงกันรูปแบบนี้นี่คือหัว นี่คือตัว นี่คือรองเท้า นี่คือมือรอง นี่คืออาวุธ นี่คือผ้าคลุมเนี่ยผมเรียงให้เลย แต่ถ้ามันเป็นอาวุธ 2 มือ ถ้าเป็นอาวุธ 2 มือ มันจะเป็น 192 ครับผม แล้วก็จะไม่มีมือรอง มันก็คือ 144 บวกกับ 48 นั่นแหละ มันก็ได้ 192อ่ะถ้าเป็นอาวุธ 2 มือ เอาง่ายๆว่าถ้าไม่อยากจำเป็นชิ้น แต่ว่าเราต้องแบบเราต้องการจะ enchant ทุกอย่างรวมกันทั้งผ้าคลุมทั้งมือรอง หรือว่า 2 มือก็ตาม หรือหมวกรองเท้าเนี่ยทุกอย่างเลยรวมกันเนี่ย มันจะบวกกันได้อย่างนี้ครับ 432 ก็คือซื้อมา 432อ่ะจะแยกได้พอดีเป็นแต่ละชิ้นนะครับผม ไปกดนะครับผมมา enchant อ่ะผมบอกว่าอาวุธถ้าเป็นอาวุธมือเดียวใช้ 144 ถูกไหม
10% chance, 90% skill, and my power of will.
เนี่ยเห็นไหมครับ 144 มือรองใช้ 48 อ่ะกดดูนะ48 หัว 48 จริงไหมอ่ะเนี่ยประมาณนี้ครับผม นี่ 48 รองเท้า 48 ส่วนตัว 96 จริงไหมอ่ะเนี่ย 96 ครับผ้าคลุมอ่ะ 48 นะครับ ส่วนกระเป๋าผมไม่ได้เอามาให้ดูกระเป๋า 96 นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งถ้าเป็นอาวุธ 2 มือ 192 อ่ะจริงไหมอ่ะกด อ่ะจริงนะครับผมตามนี้ อ่ะถ้าผม enchant ไปอ่ะ 192 ปึ๊บพอเราจะ
Unveil.
enchant อีกรอบ มันก็จะให้เราใช้ soul แทนนะครับ เห็นไหมผมก็จะเป็น soul แทนก็คือในจุดที่ 2 ตามที่เราคุยกันไว้ตอนแรก ทีนี้ถามว่าไอ้พวกเนี้ยไอ้พวก rune กับ artifact เนี่ยมันหาจากไหนถ้าเราไม่ไปซื้อ คือจริงๆนะครับ ถ้าเราไปฟาร์มเงินมาจากวิธีไหนก็ตามเนี่ยแล้วเราเอาไปซื้ออะง่ายสุดครับผม แต่มันก็มีวิธีหาแบบที่ไม่ซื้อเหมือนกัน ก็อย่างตรงนี้คือผมไปได้ดันอวารอนนะครับผม แล้วผมได้กล่องเป็นกล่องของดันกรุ๊ปเนาะ ซึ่งมันก็จะได้จากในกล่องเนี่ยแหละ ไม่ว่าจะเป็นกล่องดันกรุ๊ปกล่องดันโซโล่หรือกล่องอะไรก็ตามเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะให้ rune กับ artifact มานะครับผม ประมาณนี้คือก็อย่างที่เห็นถ้ากล่องมันเยอะ ตามที่ผมเปิดเลยก็คือมันจะมี rune กับ artifact ให้ค่อนข้างเยอะมากหลากหลายละลานตาเลย กับอีกวิธีหนึ่งอันนี้คือการหา rune นะครับ คือถ้าเรามี rune tier 4เนี่ย เราสามารถเอาไปแลกได้นะครับ
You have my utmost attention.
โดยที่มาที่ร้านตีของนะครับผมแล้วก็กดมาเมนูล่าง เนี่ยจะเห็นว่ามันสามารถใช้ rune นะครับ1อันกับตังอีก600แลกกลายเป็น soul ได้ หรือว่าจะใช้จาก rune tier 4เนี่ยแลกเป็น tier 5ก็ได้ใช้ 5 อันเพื่อแลกเป็น tier 5ก็ประมาณนี้แต่ผมแนะนำว่าอันนี้อย่าดีกว่าครับ เพราะว่าดูจากราคาแล้วไปซื้อเองอ่ะคุ้มกว่าถ้าจะทำอย่างนี้นะครับผมไปซื้อมาดีกว่า แต่ถ้าบางคนมี rune เก็บเนี้ยแล้วอยากจะเปลี่ยนมันโดยที่ไม่ใช้ตังค์อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งครับผมแล้วก็ในส่วนของ
Another time.
artifact เนี่ยสามารถ แลกได้นะครับโดยการใช้
Runes are but pieces of a puzzle.
rune แลกก็ให้เรามาที่โหมดแรกเลยนะครับผมมันจะมีช่องแรกให้เลือกช่องแรกคือ Tier นะครับผมมีตั้งแต่ 8 ถึง 4 นะครับผมหรือ 4 ถึง 8 นั่นแหละประมาณนี้ ส่วนช่องที่ 2 เนี่ยคือเราจะใช้ rune แลกหรือจะใช้ soul แลกหรือจะใช้ relic แลกหรือว่าอันนี้คืออะไรวะเนี่ยอ๋อ Avalon Shard ครับผมหรือว่าจะใช้ Avalon Shard แลกก็ได้นะครับผมส่วนอันที่3เนี่ยคือเราจะแลกของในสายไหนนะครับผมถ้าเป็นอันแรกก็คือแบบ Warrior อันที่ 2 คือ Mage อันที่ 3 คือ Hunter ส่วนอันที่ 4 เนี่ยคือทุกชิ้นเลยคือเราจะแลกทุกชิ้นเลยคล้ายๆกับการสุ่มกาชานั่นแหละอ่ะอย่างตอนเนี้ยผมมี rune ใช่ป่ะแล้วเป็น tier 4อ่ะผมก็เลือกต้องเลือกช่องเนี่ยเป็น rune นะผมแล้วก็เลือก tier 4ทีนี้ผมอยากแลก artifact ในโหมดไหนล่ะอ่ะโหมด Warrior Hunter หรือว่า Mage นะครับผมหรือว่าจะทั้งหมดเลยอ่ะจะสุ่มไม่เชิงแลกหรอกมันต้องสุ่มอ่ะแต่ผมจะลองสุ่มทั้งหมดไปเลยแล้วกันง่ายดีนะครับผมไม่แลกสักโหมดเพราะผมแค่ลองทำให้ดู อ่ะผมเลือกแล้วนะครับเลือกเป็น rune นะครับผมระดับ tier 4แล้วก็เลือกเป็นโหมด rune แล้วเรียบร้อยเนาะเราก็กดไปครับผมมันใช้ 36 นะต่อการแลกหนึ่งครั้งกดไปปุ๊บ เราก็จะได้ artifact มา 1 อันแบบสุ่มนะครับผมอันนี้เป็น artifact ของ Wi-Fi Staff นะครับเราก็สามารถนำไป craft Wi-Fi Staff tier 4ได้เพราะเราใช้ tier 4สุ่มมาไงWi-Fi Staff ก็จะเป็น เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ก็จะเป็นอันนี้ครับผมนี่อันนี้เนาะเดี๋ยวแป๊บนึง นี่เอาให้เห็นชัดๆเลื่อนลงมาดูเนี่ยครับผม artifact ก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับผมเหมือนกับที่ผมได้มาเนี่ยคือเนี่ยเราก็เอาไป craft ได้แล้วเพียงแต่ข้อเสียคือเราจะไม่สามารถเลือกได้เราต้องสุ่มอย่างเดียวแต่ถ้าใครมี rune เหลืออยากสุ่มแบบอารมณ์แบบเรา craft ทุกอย่างอยู่แล้วอะเลยเรา craft ได้ทุกอย่างอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยอย่างผม เนี่ยอย่างของผมเนี่ยผม craft ได้ทุกอย่างขั้นต่ำคือ tier 4นะครับไอ้ถ้าสมมุติว่าผม craft ได้ทุกอย่างขั้นต่ำคือ tier 4เนี่ยเฉพาะสาย combat นะผมก็แปลว่าผมอะ สุ่มแบบเนี้ยแล้วผมแบบ ได้อะไรมาผมก็ craft ได้ประมาณนั้นเราก็แค่หาส่วนต่อเติมอันนี้เป็นน้ำแข็งนะครับผมซึ่งผมมองว่านะถ้าคุณอยากหาแบบง่ายจริงๆคือคุณไปหาวิธีฟาร์มเงินน่ะแล้วเอาเงินที่ได้ไปซื้อมา craft ดีกว่าถ้าอยากจะ craft นะครับผมแต่ว่าถ้าอยากจะหาเองก็มีวิธีประมาณนี้นะครับผมที่ผมคิดว่าสะดวกที่สุดนะก็คือการเปิดกล่องกับการเอา rune เนี่ยที่เหลือเนี่ยไปสุ่มให้ได้ artifact มาเพื่อ craft นะครับผมโอเคก็คือตอนนี้ก็ไม่มีอะไรละก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละสั้นๆนะครับง่ายๆไปละบ๊ายบายแล้วเจอกัน
曖昧な言葉なんかじゃ何一つ叶わない。わかってるわかってるんだ。中央無にどこまでも羽ばたけたらないつの日も。